ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ມາຫຼິ້ນນຳເຈ້ຕ່ວນນີ້ພີ່ນ້ອງ. ຄິດວ່ານາງໄດ້ດຳນາ ຫຼານສາວກໍ ໂອ້ຍ ເຮົາຊິໄປດຳນາໃສ່ປ້າຕ່ວນໄດ້ວ່າຊັ້ນ ຝົນຕົກເມື່ອວານນີ້. ມາເພາະວ່າໂທມາເພາະວ່າບໍ່ມີນ້ຳພໍເມັດ. ເບິ່ງແດ່ພີ່ນ້ອງ ແຫ້ງກວ່ານາເຮົາອີກໄດ໋ຫັ້ນນະ. ນາເຮົານັ້ນ ເຮົາຖ່າຍຄລິບເຊົ້ານັ້ນມີນ້ຳເດ້. ເຈ້ຕ່ວນໄປຂໍຊັກເຄື່ອງຢູ່ເຮືອນເຂົາເຈົ້າພີ່ນ້ອງ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ໄປຂໍຊັກເຄື່ອງຢູ່ເຮືອນແຄມເຮືອນແມ່ນ້ອງແທນພຸ້ນເລີຍພີ່ນ້ອງ ພຸ້ນ ໄປຂໍຊັກເຄື່ອງວ່າຊັ້ນ. ໂອ້ຍ
ເຂົາເຈົ້າມີໄດ້ໂທຊັກເຄື່ອງ
ແຕ່ມັນສະບາຍເນາະວ່າ.
ຂ້ອຍບໍ່ນັ້ນນະໄດ້ວ່າ ຂ້ອຍເມື່ອຍສູບຈະຊິຕາຍວ່າ.
ເພິ່ນໄປລ້ຽງງົວຫາກໍມາ ຄັນນັ້ນແລ້ວນາກໍລ້ຽງງົວນີ້ແຫຼະ ຄັນຍາມດຳນາແລ້ວກໍຜູກໄວ້ຈົນເຫື່ອແຕ່ຫາງກະດູກ. ພາຕີນໄອ້ວັນຫັ້ນນະ.
ຄຸຍກັດ
ພາຕີນເຈົ້າຫັ້ນນະ ໂພດໂພ.
ພາຕີນຄົນດູ
ນາງຄຸຍກັດ.
ເຂົາເຈົ້າທາງແລ້ວໄດ໋ພີ່ນ້ອງ ນີ້ໆ ແນມສອດກັນແລ້ວໄດ໋.
ເອີ ມື້ແລງກໍຊິໃຫ້ພີ່ອ້າຍມັນທາງໄດ້ນີ້.
ໂອ້ຍ ຫາຍໃຈເລີຍ ເຫັນວ່າ
ງົວເອີຍ ຂ້ອຍກໍລ້ຽງງົວ.
ຊິຫາຍໃຈເຮັດຫຍັງເດ້? ເອົາ ຄືຂຶ້ນແລ້ວທາງນ່ະ.
ຫຶ? ມາສອງໄຮ່
ເຂົາເຈົ້າບໍ່ໄດ້ດຳ ເຂົາເຈົ້າລົກກະມັນ.
ເອີ ສອງຜົວເມຍຫາໄດ້. ເອັຟຊີວ່າ ເບິ່ງ ຕົບຕວນລົງໄປຍ່າງໜ້າດຳມຶງປະ. ເອັຟຊີວ່າ ໂອ້ຍ ຢາກເບິ່ງໜ້າດຳເຈ້ຕ່ວນເດ້ວ່າຊັ້ນ. ເດ້ ຍັງຫ້າເດ້ເນາະ ຕ່ວນ ຫ້າຫຼືສີ່?
ສີ່ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່
ສີ່ຕິ ສີ່ທັງລຸ່ມຫ້າເປັນເກົ້າ.
ເກົ້າ ເກົ້າແສນ ຕະກ້າ 32.
ຕະກ້ານະນາເຂົາ ແຕ່ວ່ານາງຊິໄປດຳເອົາເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ເອົ້າ
ເອົ້າ ອີເນົ່າມຶງ
ງົວລົງກິນເຂົ້າເຂົາເຮີງໄດ້ເຮີ້ຍ.
ອີຕົວນີ້ເນົ່າມຶງ
ງົວເຂົາເຈົ້າເອງບໍ່?
ຢ່າມັນຈະເບິ່ງດູເບິດເຄິ່ງໄຮ່ ຜູ້ ສອດພີ້ ເຂົາຊິວ່າງົວເຈົ້າຫັ້ນແຫຼ້ວ. ແມ່ນຕິຕວນ. ຜູກກັບຜູ້ໃດ ບໍ່ ຜູກເບິດຄູ່ໂຕ. ຄັນເຂົາມາເວົ້າກະຖຽງເຂົາຄືນແລ້ວເນາະ. <laughs> ນີ້ເດ້ພີ່ນ້ອງ ນີ້ ໜຶ່ງ ສອງ ຫັ້ນ ລຽນ ອີຫຍັງວະ ຄືຍັງບໍ່ຂຽວ ເຂົ້າມຶງນະ ມຶງຫວ່ານປຸຍຈັ່ງໃດວະ? ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ເຈ້ຕ່ວນບໍ່ໄຫວ ລອຍແຮງ ບໍ່ໄດ້ດຳນາມື້ນີ້ ພັດເອົາເຄື່ອງໄປຊັກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຜູ້ໄປຂໍຊັກຢູ່ເຮືອນເຂົາເຈົ້າບ່ອນມີໄດຜູ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຍັງຫ້າຫຼອງ ໂອ້ຍ ເອີ ຍັງສີ່ຫຼອງ ຫາກໄດ້ ຕົວນັ້ນກະແມ່ນ ນັ້ນ ເປັນ 10 ຊະອີເນົ່າມຶງ. ໂອ້ຍ ຍັງໜ້າ 10 ໄຮ່ກະບໍ່ເກົ້າອີບ້າ. ຄັນໄຮ່ນະ ພະບໍ່ນັບ ອ້າວ ອ້າວ ໄຮ່ນະກະແມ່ນຕິຕວນ. ເອີ ເຮີ້ຍ ງຸ້ມເອົາກົບມາປົ່ນນະປະ.
นั่นแถวต้นนั้นของอาเพิ่นนะพี่น้อง ในมือเฮาแหละเนี่ย เหนือต้นม่วง นี่ของนางเนี่ยแถวเลียนลงนี้ งมเอากบมาป่นไป ก็ถือว่าถี่อยู่เด้ นี่แหละดำใส่บ่มีน้ำพี่น้องเอ้ย แนวนี้แหละมันก็สิงามบ่ เอ้ย เฮ้ย แต่ของเขาเจ้าดำใส่ยังบ่งามนี่นะเฮ้ย เนาะ เหลือง เหลืองสลึอยู่
ขนาดเจ้าดำสิพอเดือนเลยเด้นี่
บ่อยากงามพี่น้อง ข้าวทางนี้เนาะ ถ้าข้าวกูผัดงามอยู่ได้ตวน เออ กะดำไล่เลี่ยกับห้องมึงบ่แม่นติเฮ้ย
ของมึงแล้วกูก็มาดำเด้ ตื่นกันนั่นละมึง
นี่เด้พี่น้อง เลียนหายลงไปนี่แหละ อันนี้อานางกะดำลงไปฮอดพุ้นละพุ้น
ยัง 10 ไฮ่พุ้นเนาะ โอ้ย ว่ายังหัก
<laughs> 10 เป็น 10 เป็น 13 ผักแว่นพี่น้อง ผักแว่น ผักแว่น เออ มันละลายแล้วเฮ้ย เดี๋ยวสิมาเก็บไปกินกับแกงหน่อไม้ <coughs> เอฟซีว่าอยากเบิ่งข้าวนาเจ๊ต่วนเด้ว่าซั่น บอกเฮารีวิวข้าวนาเฮาเด้ ยังเจ๊ต่วนยังบ่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ เบิดน้ำดำ เจ๊ดำก็ยังบ่แล้ว เจ๊ดำก็เบิดน้ำดำคือกัน
อีดำอยากสั่นกันนะนี่
เออ อลีติเฮ้ย ตายตายพี่น้องเอ้ย
ดำนะ 13
เจ๊ดำนั่นน่ะสิได้เอาทีมงานน้องซีโน่อีกแล้วเนาะ เออ มันอยู่แบบนี้นะพี่น้อง
เฮ้ย เฮ้ย ฝนตกใส่กัน
ตวน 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 ขอลงเบิ่งหน่อยเด้อพี่น้อง อีนาวมึง เบิ่งแน่ ตวนเก็บให้แน่ ลงเก็บให้กูแน่
เก็บไปกินกับหยัง
เอาเถอะนา กูบางเทื่อแกงเว็นกูสิแกงหน่อไม้สู่พ่อแขกกินบ่จัก หน่อไม้กูเต็มกออยู่ เก็บ เก็บไว้ ขอผักแว่นหน่อยเด้อ แนมก็บ่เห็นฮอดคน
เขาจะอยู่บ้านใหญ่
เอายอดอ่อนๆ มันเลย เก็บแบบนี้เลยพี่น้อง มันงาม มันจังเห็น นี่พี่น้อง มาพ้อของแซ่บ นาเขาเจ้าเด้อนี่เด้อ บ่ได้ขายหญ้าบ่เลย เก็บเลยผู้ นี่
บ่ได้ขายหญ้า
เจ๊ต่วนบ่ไหวจนไปขอซักเครื่องนะเฮือนเขาเจ้าพี่น้อง สูบกะ โอ้ย น้ำหั่นนะ เฮาสิเว้าซะเหี่ยวงัวยังแห้ง ขออภัยเด้อพี่น้อง
ทินยังอยากตายคุณลูกเนาะ
อาทินไปสูบซอยป้ากันยัง โอ้ ลิ้นลาก มันบ่อยากแห้งก็จะจะแลด พูดๆ ยอด พูดๆ
ก็เขาจะเอาไปหึงเนาะ มันเป็นออกบ่แห้ง
นี่เก็บผักแว่นไปกินกับแกงหน่อไม้ก่อนพี่น้อง
บักไก่บ่มาหากูบ่
บางทีสิแกงหน่อไม้กินกลางเว็นนี่ตอนบ่ายๆ กินบ่
โอ้ย กูสิยังสิอุ่นกินในตู้กู
<coughs> ตัวกูเอาเขาไว้นะ ทางหลัง ทางหลัง หาเลาะเก็บเอาเฮ้ย ผู้ ผู้ ผู้ยอดนะ ผู้
นี่ ทางหม่องเฮาเก็บพุ้นมันสิงาม
นี่แหละข้าวเจ๊ต่วนกับพี่น้องเอ้ย บ่ได้ลงฮอดเด้อ อยู่พุ้นก็ยังหาให้เนาะ ลุ่มต้นเชือกพุ้น อยู่เทิงก็ยังหาเป็น 10 ตะกร้าอีก 33
นี่ว่ากะได้ดำ
โอ้ย แม่นสาด
กะกะแกงใส่กระสอบมา 100 มัดก็พอแล้ว
มึงสิมาเอาไก่ดำ เบิดคักเลยของเจ้าของ
แม่ตาลได้บ่สี่ห้าไฮ่
แกงหน่อไม้นะเฮ้ย
ม่วนใส่บ่ เอาไปแช่น้ำเกลือค่ะว่ะ
เออ เฮ้ย เหงาเฮ้ย เฮ้ย ผักอีฮีนก็กินเป็นนะตวน
นี่นะผักอีฮีนนี่
เก็บมา มา เก็บมาโลด
แซ่บได้นี่
เออ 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 ลกหญ้าออกให้เขาเจ้านำ <laughs> พี่น้องเอ้ย เวียกบ่งาน แล้วกันมาหาลงนาเขาเจ้าบัดนี้ ทางหลังมึงน่ะ มาลกหญ้าให้เขา ฝนก็บ่มา
กูรู้เห็นนี่นะ
อ้า พี่น้อง มึงในผักแว่นน่ะ สำงามแท้ มีแต่ยอดอ้วๆ ฝนก็บ่มา มันแล้วมันถั่วซะ
งามเลยนี่ เลี้ยงหน้าเขาเจ้าบ่ได้งัวเจ้า ผู้ไปปล่อยกินอยู่ทุ่ง
โอ้ จังนั้นเขาก็ด่าหัว เขาก็มีงัวคือกัน
ปล่อยนางเสี่ยว
โอ้
เสี่ยวบ่ด่าเลยเฮ้ย
โอ้ อีตวน กูเห็นของแท้ อีตวน ยอดบักใหญ่ พี่ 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 พี่น้อง มึงอย่ายอดผักแว่นนะ ซะมาใหญ่แท้แหละ
ข้าน้ำแช่แห่งที่งามเนาะ
มีแต่ยอดติดตู้
เขาเห็น เขาบ่ได้เห็น เขามาเก็บแล้วแม่น
เออ พี่น้องเอ้ย โคตรงามเลย เอามันเบิดสู่ยอดนะกว่า ข้างหลังมึงสิ เขาเจ้าบ่ทันใส่ปุ๋ยแรง ตวนมันก็สิประมาณนี้ล่ะ อีกอย่างฝนบ่ตกเด้ มันบ่มีน้ำ
ฝนบ่ตกน้ำบ่แช่ มันบ่งาม
เออ
บ่สัตว์
ยอดนี่ ยอดนี่ ยอดในนี่
ของกูสิทันของเราเซย
นี่เด้นะ ยอดนะ ทันแล้ว นี่นะนี่ ไอ้หัวปลาตีนมึงน่ะ
ของกูนี่สิทันของเราเซยเหรอ
เขาเจ้าคือดำห่างแท้ตวน <laughs> หากแตกกกแตกกอเนาะ แตกอีหลีเหรอ มึงพี่น้อง ขาวแตกมันจะเป็นแบบนี้ได้บ่ นะ มันแตกขยะออกนะพี่น้อง ใส่สองสาม สองสาม แล้วมันก็แตกออกหาหก
กะคันแนวอื่นน่ะมันตายแล้ว กะอันนี้ซำหนึ่งเพิ่นบ่ได้ตายเด้อ
อันเดียอดนะเดี๋ยวนะ ผักแว่นเต็มนาพี่น้อง เก็บแบบบ่มีน้ำแบบงามๆเลย
มื้อละก็แช่น้ำเกลือ
พู้นนะ แนมยกมาดูค่ะ โอ้ พี่น้อง โคตรงามเลย กะเพิ่นได้ซั่น
เอาผู้มา
เออ มื้อนี้น่ะบ่ได้ดำ
ลงมาลกกะ
อีกสองสามเช้าอยากแล้วเด้เนาะ ผมหมายเนาะ
ใช่สิเมาดำเด้
ไป อีกสองสามเช้าอยากแล้วได้เนาะ
ขนาดแสนมันเคี้ยวเลย
พี่น้องตามนี่แหละ คนบ่ดีบ่ดีแต่หัวปี คำสิการมันก็การอีหลีหั่นแหละ
คนบ่ดีสิพากันทำงานคือหัวปี
เอ้า ก็มันดีแต่หัวปีเนาะ พากันหาวดิ เอาลง เอาได้ไหมอีนาวมึง พากันตกกะแซวสะ เจ๊ต่วนก็กินข้าวกับลาบเป็ดต้มเป็ดที่เหลือหั่นแหละพี่น้องเอ้ย เป็ดสามโตกินบ่เบิด โตยังโตหนึ่งน่ะเกลือเขามาแล้วก็ไว้กินบัดสู่เฮ็ดเวียกหั้นแหละ
ตัวน้อย สีลายขึ้น
โตบ่ได้น้อยๆ เนาะ คนเกือบ 20 คนเนาะเฮ้ย ตั้งเฮือนเจ้าของกินบ่เบิดพี่น้องเอ้ย
ขนาดเสียมันก็สิเคี้ยวอยู่เนาะ
หั่นน่ะ มันเริ่มเคี้ยวขมองมีอันนี้ น้ำมันบ่แส
มันก็บ่งามแล้ว
บ้านน้องชิโน่มาบักม่วงจนอยากเบิด <laughs> สองมื้อจนอยากเบิดพี่น้องเอ้ย แม่นบ้านน้องชิโน่ <laughs> ยังบ่ได้หลายติ
บ่มาอีกบ่เนาะ
บ่ตวน อันกะในนายังบ่ได้หลายบ่
ยังได้จักสี่ห้าไฮ่
โอ้ ล่าสุดสิได้ไปเอากะอีดำ
บ่มาเอาอีกแล้วเมาะ บ้านน้องชิโน่สิเซ็นไว้บัดนี้ ยามได้สิได้สิจ่าย
เจอยามได้สิได้ เป็นหนี้กฐินยังบ่ได้ใช้พี่น้อง ยืมมันให้ค่าดำนา
มันบ่จุกเขา ของเงินดำนาเนาะ กับเงินมึงเอาให้
เงินดำนากับเงินถอนกล้า มาโฮมจ้างเขาพอดีบ่พอซะ
มันบ่จ้างก็เจ็บหัวเข่าเด้ใส่
ยาสิแตกเบิดเลย
เบิดก็บ่กินนะบัด
บ่กินมันก็ปวดอยู่นี่แหละ
สิอดเอาซะก่อนมันสิลึก
กินหลายมันบ่ได้ดีได้ยา กูสิบอกให้ เอาตรงๆนะ บ่ได้ดี กินยาสุดนะ เห็นบ่ กูกินไปสองเม็ดนะ นอนบ่ได้อยากตื่น มันกุม เออ กินไปสองสุดนะ ยาดีอันเจ็บท้องกูนะ
มันคือขึ้นป้องไว้ มันลงมากินที่
<laughs> มันก็บ่ขึ้นแล้วเนี่ย บักหลายๆหนึ่งพี่น้อง งัวกินข้าวนะ ตวนผักแว่นนะ ตวน คือหลายแต่เฮ้ย
อ๋อ ตัวเล่นเป็นไง
บ่ ยอดบ่ใหญ่ โอ้ ผักแว่นหลายอีหลีพี่น้อง ยอดบ่ใหญ่ต้น มาหลังได้ผักแหวนมือสิมือแกงหน่อไม้พี่น้อง มือกินกับแกงหน่อไม้ก่อน กินบ่อยวันแกงหน่อไม้สิมือแกงอะไรแหล่นมือเอาเด้อ <laughs> พอกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย แม่สุผู้สุคน กินข้าวกับหยังดอง
โอ้ยสบายดีพี่น้อง
ฮะ กินข้าวกับหยัง
เออสิตาย
<laughs> หน้าบ่ทันแล้วสิตายแล้วพี่น้องเอ้ย
ออกไป
มีแต่แขวมึงดูค่ะ
ถ้าแม่นบ่พอขอตั้งบ่ยืมเงินอีร้อยแห่งตาย
เหลือแต่ห่างกระดูกบ่
เดี๋ยวเละช่วงนี้
เอาถุงยางมาให้กู
โอ้รวยๆนะฮะไปหลัง
โคตรงามเลยมึง
เที่ยวเมื่อบ่เดี๋ยวนี้
ห้วย
โอ้ยก่อนแล้วว่าเสียมากิน
โอ้กินก็เก็บเอาใหม่พวกเถอะ
อยากได้ก็แบ่งอะนะแม่เพนสิกินหมด
บ่ เก็บเทิงๆแห่งงามกว่า
เด้มันบอกงัวเข้ากัดนี่นี่นี่ ยังบักหลายหนึ่ง
เพลงมันลงกินเพลงบ่ได้ไงแต่เมื่อวานไปเบิ่งห้อง
หักห้อยมันน่ะ
งัวเขาเจ้าแล้วมันงัวเขาดอกมันออกมา
นี่งามอ่ะดิ
ทีเดียว